สวัสดีครับ วันนี้ก็มาที่ ริมแม่น้ำโขงนะครับ อยู่ที่เลาะโขงนะครับเล่นน้ำใสนะหาดหินร้อยไร่นะครับ ตรงนี้ก็คือบ้าน เอ่อบ้านสำโรงนะครับตำบลสำโรงอำเภอบัวไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ฝั่งนี้นะครับอ่ะตรงนี้นะครับจะเป็นแม่น้ำโขง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น ประเทศไทยนะครับ ฝั่งโน้นที่เห็นเป็นภูเขาเป็นป่าอยู่ จะเป็นประเทศลาวนะครับ ก็วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ ก็จะเป็นเรือ ชาวประมงนะครับ หาปลาหาอะไรหากินนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศก็กำลังดีครับ ลม อากาศเย็นๆครับ ไม่ร้อนแล้วก็ยังไม่หนาวเกินไป บรรยากาศกำลังดีเลยครับ ก็วันนี้นะครับมากับรถคู่ใจ เอ อี ตองหนึ่งครับ ครับก็ หาดหินร้อยไร่นะครับ บรรยากาศดีลมเย็นนะครับ ครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับแม่น้ำโขงสุดไปตรงนี้นะครับ ทางนี้มันจะไหลตรงไปไหลไปตรงอำเภอโขงเจียมสิรินธรนะครับ จนถึงช่องเม็กนะครับ แล้วก็ ผ่านไปที่ประเทศลาวนะครับ ฝั่งนั้นก็ภูเขา บรรยากาศดีครับ ถ้ามีโอกาสจะไปกางเต็นท์นอนแถวโน้นครับ เห็นเขาตรงโน้นไหม จะเป็นผาชนะใดผาแต้มครับ มีแผนว่าอยากไปผาชนะใด แต่ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า มาชมบรรยากาศกันครับ นี่ครับชาวประมงครับทำเรือทำอะไรนะครับ หาปลา ก็ตรงโน้นนะครับ จะเป็นทางที่ ฝั่งบ้านผมนะครับ ก็คือจะเป็นท่าน้ำโขงแถวบ้านผม ตรงนั้นก็มีประมงหาปลาเหมือนกันนะครับ เยอะแยะเลย ช่วงนี้เขาก็หาปลากันได้เยอะครับ